ประมาณ
สบายดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้กินข้าวกินตำบักหุ่งกับน้ำหวานเด้อจ้า แม่น้อยกับพ่อหวานแล้วก็โบเบไปหมุกเนาะน้ำหวานมาอยู่นำ
อืม
ข้าวตำโดนนี่แหละ นางทองหล่นล่มบ่จักเพื่อสิฮอดนี่ค่ะ <laughs> ตำเส้นเนาะตัวเขาให้เส้นหลายอีหลีเนาะมีเขียบหมูนำ
แม่น
บ่กินบ่ทอง บ่อยากบ่ เบิ่งไปกินข้าวก่อน ยังบ่ได้กินข้าวเลย ยกเอาเด้อข้าว ไข่เจียวนำ เอาข้าวลงท้องก่อนจะไหนเสียท้อง
ทอดไข่แล้วก็ซื้อตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่บ่ไข่อะ แซ่บอยู่จ้ะคือแบบ เมี่ยงดนอยู่เนาะ
มันเป็นไข่
เออไปเฉยแล้วมันไข่ เมื่อวานเรื่องนั้นพี่น้อง หอมอ่ะ ตำรวจเสร็จก็เสร็จเลยดีเนาะ
เส้นแท้เส้น
คนหมักบ่เสร็จ
กินอยู่
สิมาแล้วบ่ปานนี้แม่ ยังคือแบบ
ยังแบบ ก็สิโดน เอิ้นไปถามว่ายังเนาะ
จะไปอย่างของทางบุ
แบบทุกคนลงไปแล้ว
ลมเรื่องเรียกอย่าง หลักยาวไปเลย ไฟดับก็หาก็มาโพดโพ
รับแต่เช้า
จึงสิค่ำแหละพอสิบสองโมงถึงมา
เห็นไหม
บุคลำก็เฮ็ด
โอ้ยนี่
เมื่อวานรถล้มยังบ่ค่อยเซาปานใดสิเซาแล้วเนาะ
อืมเริ่มตกเก็ตแล้ว
เจ้าเอาไว้หรือจ้า สิฮอดเดือนแล้วบ่ยังยัง
นั่นเหรอ
สิบปลายมื้อบ่
อืมไปจองผิดแล้ว
หาคนท้องถิ่นจริงๆ ซ่าแท้เนาะ เขาบอกเอาตำรวมเสร็จเขาเหลือเศษให้เท่าไหร่ ไข่แซ่บ ลมหนาวมาแล้ว เข้าล่าลุงได้เจ้า
ยังหนาวบ่ฮู้นอนอยู่ข้างล่าง
อ้าว อืม
แท้
พี่ไก่เหรอ
ใกล้
มาอยู่น้ำข่อยมันน่ะ
อืม ก็กินนำกัน
เออ พี่นี่ว่าสิไปหลิ้นเฮือนหมู่
อืม บริจาคการเกิดอยู่เฮือนอยู่ตลอดปี
บ่ม่วน หมู่ก็บ่มา บ่คือเขาละ
เออ
เลิกอยู่
มันเดินมันจะไป
เงินตัวเองแบบอยู่ติ
อืม
ไปแล้ว มันจะเสร็จอะไรเนาะเขาหาเอง
เป็นแฮง
สวรรค์อาหารแซ่บมีหลายบ่
หลายหันบ่แซ่บกับบ่แซ่บบ่แซ่บ
บ่
เคยสั่งอยู่ฟูแพนด้า คนมาส่งหาตำเอง โคตรด้นแล้วก็โคตรบ่แซ่บเลย
คือว่าอย่างนั้น
เอาแบบมันโดนแฮงอะนะ
อืม
แล้วเอามามันก็บ่ได้มีหยังแล้วก็บ่แซ่บแฮงบักเผ็ดอิหยังบักเผ็ดกระเทียมก็ยังตำบ่แหลกอีก
โคตรเนาะหันนะ เธอเดียวยังเสียดาย อืม ขนาดแบบนั้นนะ คุณชิโน่บ่เห็นเลยกูกันละบ่มีคนคนสั่ง
เอาออกแล้ว
สวรรค์นะมีอยู่บ่
อืม คือสโนเขาคือดีแต่มันบ่คุ้มมันบ่แม่นเมืองใหญ่
เนาะ อย่าง แบบ ก็จะสิถี่หั้นเนาะ
แม่นเผื่อแต่ช่วงนั้นแหละ
ข้อยแฮ่งบ่ฮอดสั่ง
มันอยู่สวรรค์น่ะเป็นตาค้างค่ะ ค่าส่งก็สี่ห้าพันคันสั่งหลายขึ้นไปก็บ่หลายค่าส่ง
บ่อื้อ เห็นในแอปนะสิบประพันซาวเขาเหลือสั่ง
แพงโพดเนาะ ตอนอยู่เซโน่น่ะ สิบไปพันอะไร
อันนี้ ห่านอันกับบ่หลายอีก ไม่แต่ปิ้งไก่
ไผก็บ่อยากเอาข้าวให้มันแพง ก็มันบ่คุ้มอะ
เชื่อจริงดิบ่หาค่ะ
อืมบ่ฮู้
เสียคือแบบ คือที่เหมือนเขาจะแบบ ต้องขายให้แพงแพงขึ้นเพราะว่า
แม่น
ขายนะเลย อยู่ลาวมันคืออยู่ไทย
กับสั่งมาอาหารมันบ่ได้แซ่บปานนั้น
เขามีราคา นี่นะขอที่เป็นจัง บ่ตื่นเต้นจังเลยแบบบุญอิหยังก็บ่ตื่นเต้นนะ
แม่นกว่ามัน
ไปไปใส่กับบ่ได้อยากไปอีแม่ชวนไปบุญจะไปบ่วะ
มันบ่ มันบ่เป็นตา
ไปเหีย บ่อยากเยอะเหนื่อยไปเลย
เราบ่ได้มีเป้าหมายเราสิไปเฮ็ดหยัง
บ่เรื่องบุญกะ หาแต่ของเพิ่นของครับ สุดแล้วเบิดแล้ว
ฮอดบ่รู้แต่ว่ามีบุญ เห็นเขาเอาลงแล้วบุญหยังน้อนี่
เรื่องเขาเฒ่าเลยเขาบ่ตื่นเต้น
เฮ็ดแล้วปะ บุญที่ซาวเดือนใดซะ
นี่ค่ะ
ว่าถัดจากเดือนสิบสองนี่ค่ะก็ถัดจากบุญที่สอง
อืมแม่แม่ก็สิเดือนหน้าเดือนสิบสอง
ป้ายังติดกันแท้
เซโนมีแต่บุญ
ลูกคือเด้อค่ะ เบิดบุญสูงเฮือแล้วบุญที่สอง
แม่
เบิดบุญ
ลาไปก่อนเด้อคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย แซ่บแล้วก็เผ็ด
อืม